พุทธรักษามาเรียงร้อยประดุจถ้อยพสกวจี จงรักและภักดีมโนน้อมศิรกราน เฉลิมพระชนมพรรษาพระชนมายิ่งยืนนาน เย็นศิระพระบริบาลปีติสารประชาไทย ยงยศธำรงศักดิ์ทรงเป็นหลักศูนย์รวมใจ ร่มบุญอุ่นเกล้าไทยถวายชัยทรงพระเจริญเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย
สวัสดีค่ะดิฉันวชิราพรน้อยยมค่ะ
สวัสดีครับผมเยี่ยมวุฒิศาสตราคมครับ
ค่ะในนามของโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยและสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์
ขอนำท่านผู้ชมรับชมการถ่ายทอดสดทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จทรงเป็นองค์ประธานจุดเทียนชัยถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโครงการหนึ่งใจเทิดไทยองค์ราชันมูลนิธิ Miracle of Life ณ สนามหน้าศาลากลางจังหวัดพิษณุโลกครับ
ค่ะในขณะนี้นะคะประชาชนชาวพิษณุโลกก็ได้เดินเทิดพระเกียรติและมารวมตัวกันณบริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดนะคะเพื่อที่จะจุดเทียนชัยถวายพระพรแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะและในช่วงนี้เชิญคุณผู้ชมรับชมภาพบรรยากาศกันเลยค่ะ
ครับผม
ค่ะขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะ ในขณะที่ ทูลกระหม่อมหญิง
พอใจไหมต้องถามพี่พอใจไหม จุดเทียนชัยค่ะเพื่อที่จะถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในมหามงคลวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสาม พรรษา ห้า ธันวาคมมหาราชค่ะ
และพระองค์ท่านได้ทรงกล่าวคำถวายพระพร
เจ้ากระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ขอพระราชทานพระบรมราชวโรกาสกราบบังคมทูลทรงทราบฝ่าละอองธุลีพระบาทด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท องค์พระประมุขของชาวไทยทั้งชาติที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อประสบนิกรชาวไทยอย่างหาที่สุดไม่ได้ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงเปี่ยมด้วยพระอัจฉริยภาพทางสติปัญญาและคุณธรรมอันประเสริฐพระราชกรณียกิจทั้งปวงที่ได้ทรงบำเพ็ญยังประโยชน์แก่ไพร่ฟ้าข้าแผ่นดินเหลือขนานับ เป็นที่ประจักษ์แจ้งในประเทศและนานาประเทศทั่วโลกตลอดเวลาที่ทรงครองราชย์ได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจด้วยพระวิริยะอุตสาหะเพื่อประโยชน์สุขของมหาชนอย่างแท้จริงโครงการในพระราชดำริต่างๆเปรียบเสมือนประทีปนำทางให้พระสงฆ์นิกรได้เดินไปสู่ความเจริญทั้งด้านส่วนตัวและประเทศชาติพระมหากรุณาธิคุณยิ่งใหญ่ไพศาลที่แผ่มายังชาวไทยด้วยพระเมตตาตราตรึงอยู่ในดวงใจของคนไทยทั้งแผ่นดิน จึงพร้อมใจกันเทิดพระเกียรติให้วันเฉลิมพระชนมพรรษาในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชของทุกปีเป็นวันชาติไทย และวันพ่อแห่งชาติ ในวาระอันเป็นสุภมงคลสมัยเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่งทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบสาม พรรษา ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานพระบรมราชวโรกาสน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรชัยมงคลขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลพิภพ พระบรมเดชานุภาพแห่งพระสยามเทวาธิราชสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์และพระบุญญาบารมีที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงปฏิบัติบำเพ็ญมาโปรดดลบันดาลให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงพระเกษมสำราญทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงทรงเจริญพระชนมพรรษายิ่งยืนนานพระเกียรติคุณแผ่ไพศาลทั่วทิศานุทิศ สถิตเสถียรในมหาสวรรค์ราชสมบัติทรงสถิตเป็นมิ่งเกล้ามิ่งคุ้มเกล้าแก่ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายตราบนิจนิรันดร์กาลด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ถามซิว่าให้ให้ร้อยลาเลยใช่ไหม เนี่ยตอนนี้ตรงนี้ ตอบร้องเพลงเนี่ยแล้วก็จากเนี้ยตอนลงไปเลยให้ฉันไว้ลาใช่ไหม นับเป็นโอกาสมหามงคลยิ่งของประสบนิกรชาวพิษณุโลกและชาวไทยทั่วประเทศนะคะที่ได้มีโอกาสร่วมถวายพระพรชัยมงคลสดุดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสาม พรรษา ห้า ธันวามหาราชโดยทรงมีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จทรงเป็นองค์ประธานค่ะ
และจากนี้ไปขอเชิญท่านผู้ชมรับชมภาพบรรยากาศการเฉลิมฉลองในกรุงเทพมหานคร โดยมีท่านนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐบาลที่บริเวณท่าน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาโรงพยาบาลศิริราชกรุงเทพมหานครครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ที่ท่านผู้ชมกำลังรับชมอยู่นี้นะคะกลับมาเป็นการแสดงพลุเฉลิมพระเกียรติ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชุดค่ะรวมไปถึงโคม หนึ่งหมื่น ดวงก็กำลังลอยขึ้นสู่ท้องฟ้านะคะซึ่งก็มีการปล่อยโคมไปแล้วระยะหนึ่งค่ะตั้งแต่ช่วงหัวค่ำที่ผ่านมานะคะ บริเวณเวทีกลางน้ำ ฝั่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ตรงข้ามกับโรงพยาบาลศิริราชตอนนี้เป็นเวทีหลักของการแสดงในชื่อราชาแห่งราชันหรือว่า King of Kings นะคะเพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยรัฐมนตรีก็ได้มาเป็นประธานอยู่ใน พิธีการแห่งนี้นะคะหลังจากที่ได้เป็นประธานจุดเทียนชัยถวายพระพรบริเวณหน้าศาลฎีกาและเราก็ได้รับชมกันไปในหลายๆจุดรวมไปถึงทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีด้วยนะคะ